สวัสดีค่ะ หนูเล็กคุณแม่ลูกสองนะคะ วันนี้จะพาทำคั่วไข่กุ้งนะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาคั่วไข่กุ้งนะคะ อย่างแรกค่ะ ไข่ไก่ค่ะ 3 ฟองค่ะ กุ้งสดนะคะ เราผ่าสันหลังออกนะคะ ต้นหอมหั่นซอย น้ำมันพืช ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ผงปรุงรส พริกไทยป่น เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาตีไข่ไก่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ อย่างแรกไข่ไก่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกไทยป่นค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตีให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตีค่ะ แล้วก็โรยด้วยหอม ต้นหอมที่เราหั่นไว้นะคะ ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะ ใส่กุ้งค่ะที่เราหั่นไว้ เอ้ย ที่เราแกะเปลือกแล้วนะคะ ลงไปผัดค่ะ เราผัดกุ้งก่อนนะคะ คั่วไข่กุ้งนะคะ เราก็ผัดให้สุกก่อนค่ะ เราผัดให้กุ้งสุกก่อนนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ตอนนี้กุ้งเราก็สุกแล้วนะคะ ก็นำไข่ที่เราไว้นี่ไว้นะคะ ลงเลยค่ะ นี่ค่ะ คั่วไข่กุ้งนะคะ นี่ค่ะ ก็คนๆหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เราก็รอนะคะอย่าเพิ่งคนนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเราก็คนเล็กน้อยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะคนเลยค่ะ คนเลยค่ะนี่ค่ะเราก็คนนะคะ คนจนแห้งเลยนะคะนี่ค่ะ คั่วไข่กุ้งนะคะใครยังไม่เคยทานลองไปทำดูนะคะอร่อยมากเลยค่ะ ค่ะเห็นไหมคะ สีเหลืองน่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สีเหลืองน่าทานมากเลยค่ะ เราก็ผัดไปมาค่ะจนสุกเลยค่ะ จนหอมเหลืองเลยนะคะ นี่ค่ะคั่วไข่กุ้งแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราตักใส่จานเลยค่ะคั่วไข่กุ้งเราเสร็จแล้วค่ะ ค่ะแล้วตัก คั่วไข่กุ้งใส่จานเลยนะคะนี่ค่ะ จานที่เราเตรียมไว้นะคะนี่ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คั่วไก่ไข่กุ้งเราค่ะ น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ สีเหลืองเลยค่ะ คั่วไข่กุ้งเสร็จแล้วนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูเล็กคุณแม่ลูกสองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ